ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมถูกไหมฮะต้นไม้ใบด่าง
ค่ะ
แล้วก็ความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยมูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายต้นไม้ ย่านบางใหญ่นนทบุรีครับ ปรากฏว่าไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด พบว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยต้นไม้ใบด่างไปเนี่ยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยสามสิบกว่าต้น มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท เจ้าของร้านบอกว่าดูจากในคลิปแล้วเนี่ยคนร้ายเข้ามาผู้ก่อเหตุเข้ามาเลือกถูกต้นทั้งหมดครับค่อยๆดูใจเย็นๆแล้วก็เลือกไปแต่ละต้นเนี่ยราคาเกินกว่า ห้าหมื่น บาททั้งนั้นครับ
เตล่าอัลโบฮอลแลนด์ครับ
ราคาซื้อขายประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้อยู่ที่แสนห้าครับ
ห้าหมื่น บาทไปจนถึงแสนบาทก็ต้องยอมรับว่าเป็นที่นิยมมากนะฮะแล้วก็ราคาประมาณนี้เราก็สามารถเห็นได้ทั่วๆไปเพราะว่าตอนนี้เป็นที่นิยมจริงๆนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านต้นไม้ร้านก้องไพรไม้ประดับครับ
ค่ะ
ที่ตลาดไม้งามถนนกาญจนาภิเษกตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่นนทบุรี นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของต้นไม้ที่ถูกขโมยไป แล้วก็ที่เราเห็นเมื่อครู่เนี่ยต้นนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลจากการตรวจสอบแล้วที่ร้านโดนขโมยไปกว่า สามสิบ ต้นครับ เจ้าของร้านเขาก็ไปเปิดกล้องวงจรดูนะฮะไปดูวงจรปิดปรากฏว่าเห็นคนร้ายเข้ามาขโมยไป เจ้าของบอกเห็นท่าทางการเดินแล้วเนี่ยฮะ ค่อยๆย่องใจเย็นๆไม่รีบไม่ร้อน
ค่ะ
แล้วก็เลือกหยิบอยู่ประมาณสักห้านาทีได้ครับ
อืม ใจเย็นมาก
เจ้าของร้านบอกว่าการเลือกหยิบแบบนี้เนี่ยไม่ได้หยิบแบบมั่วซั่วด้วยฮะ
ค่ะ
อืม
เลือกเป็นเลือกถูกครับเพราะว่าเขาเลือกหยิบเฉพาะต้นที่มีราคาสูงอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณสัก ห้าหมื่น บาทขึ้นไป
ค่ะ
เขาจะเลือกหยิบไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าของร้านก็คือนายโรจนชัยเมฆเกลื่อนนะครับบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายย่องเข้ามาทางด้านหน้าร้านที่ใช้สแลนสีดำเนี่ยปิดล้อมเอาไว้ครับจากนั้นก็เดินเลือกต้นไม้ทั่วทั้งร้านครับ ซึ่งต้นไม้ที่คนร้ายเขาขโมยไปเนี่ยก็เป็นไม้ที่อยู่ในกระแสเป็นจำพวกไม้ด่างที่มีราคาสูงหลายต้นเลยครับ ต้นกระดาษดำด่างก็เอาไปต้นหูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองกระดาษขาวด่างต้นอัลโบต้นบุษราคำต้นก้านส้มจอชบูโน่ก็ไปต้นบอเบิลมาร์กก็เอาไปจันป่าด่างก็เอาไปต้นเอนจอยก็เอาไป ชื่อเหล่านี้เราจะคุ้นๆนะฮะถ้าใครที่ชื่นชอบต้นไม้แล้วก็จะรู้ว่าชื่อเหล่านี้เนี่ยโอ้โหราคาเนี่ยไม่ธรรมดาคือทั้งหมดทั้งมวลที่เอาไปอย่างที่บอกสามสิบต้นเบื้องต้นเนี่ยราคา บางต้นเนี่ยสูงถึงเกือบ สองแสน เลยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วดูจากพฤติกรรมทั้งหมดแล้วเนี่ยทางเจ้าของร้านเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นพวกที่เล่นต้นไม้อยู่แล้ว
อืม
ครับ
น่าจะรู้จักต้นไม้รู้จักกระแสที่กำลังนิยมแล้วก็รู้จักเรทราคาอยู่พอสมควร น่าจะมีความรู้เรื่องของพันไม้อย่างดีฮะเพราะว่าคนร้ายเลือกหยิบต้นไม้ไปแต่ราคาแพงทั้งนั้นไม่แตะต้องต้นไม้ราคาถูกหรือว่าราคาตลาดเลยครับ
ค่ะ
อื
มนี่ฮะด้อมด้อมมองมองค่อยๆคว้าแล้วเอาไปเนี่ยไม่ได้เอากระถางนะ
อืม
เอาต้นรากไปด้วยนี่นะครับเขาเรียกว่าเอาไปแล้วสามารถไปลงกระถางขายราคาแพงได้เลย
ครับ นี่ฮะ ครับอ่ะไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยครับ
เพราะไม้บางต้นนี่หยิบด้วยความใจเย็นต้นนี้เอาต้นนี้ไม่เอาถ้าเป็นธรรมดา ถ้าคิดว่าจะรักธรรมดาปุ๊บโอ้โหรวบมาต้นไม้ผมต้นละเนี่ยหมื่นแปดสองหมื่นสามหมื่นอันนี้คือมีป้ายติดหมดไม่หยิบเลย หยิบเฉพาะพวก ไม้กระแสที่ราคามาแรงๆและรู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนการที่หยิบค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบรู้ด้วยต้นนี้คืออะไรต้นนี้คืออะไร เนี่ย แสดงว่าเขาดูลาดราวมาก่อนล่วงหน้าแล้ว
นี่ เขาดูลาดเลามาก่อนล่วงหน้านี่คือ
ค่ะ
อืม
ข้อสันนิษฐานและแน่นอนครับถ้าไม่ดูลาดเลามาจะมาไม่ถูกที่
ครับ
อืม
และจะเลือกไม่ถูกต้นแน่ๆ
อืม แล้วก็ไม่รู้ว่าต้นนี้อยู่ตรงไหนราคาประมาณนี้อยู่ตรงไหน
ค่ะ
ครับแต่เนี่ยแหละครับคือการปิดร้านของร้านต้นไม้ส่วนใหญ่เราจะใช้ผ้าสแลนหรือเนี่ยนะครับเป็นผ้าใบแบบเนี้ย
นะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นพลาสติกเอามาคลุมไว้สุดท้ายมันเปิดง่ายไงฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าของร้านเขาบอกนะครับบอกว่าต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยเขาไปหาซื้อแม่พันธุ์แล้วก็นำมาเพาะชำเองนะครับ ไม่ได้ไปซื้อมาแล้วก็เอามาขายต่อเฉยๆนะครับเขาเอามาเพาะเอามาปลูกเอามาชำเองนานกว่าหนึ่งปีครับจนกว่าจะได้ต้นไม้ประดับใบด่างที่สมบูรณ์แล้วเดือนหน้าเนี่ยเตรียมนำออกจำหน่ายให้กับลูกค้า จนมีลูกค้าสั่งจองต้นไม้มาแล้วหลายต้นด้วยครับ
ค่ะ
อืม
แต่แหมมาถูกคนร้ายขโมยซะก่อนฮะเจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้รู้สึกแย่มากท้อใจอย่างมากฝากบอกไปถึงคนร้าย เจ้าของร้านบอกว่า ไม่ติดใจเอาความจริงๆ
ค่ะ
แต่ขอเอาต้นไม้มาคืนได้ไหม
อืม
นัดกันมาเลยว่าจะเอาต้นไม้มาคืนที่ไหนยังไงหรือบอกมาเลยว่าต้นไม้เนี่ยไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปเอาคืน
ค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าตั้งแต่เปิดขายต้นไม้มานะครับยี่สิบกว่าปีครั้งนี้ สูญเสียและเสียหายมากที่สุด ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.บางใหญ่นะครับก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้ครับก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนร้ายต่อไป แหมก็ขอให้ติดตามจับกุมตัวได้นะครับเพราะว่านี่ไม่ธรรมดา
ค่ะ
มูลค่าความเสียหายนี่สองล้านบาทไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ
อืม ขอให้ตามตัวมาให้ได้นะคะ